สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกุ๊กไก่มาสวนผักเพื่อจะมาตัดองุ่นเอาไปตากแห้งนะคะลองดูเป็นครั้งแรกแล้วก็จะมาตัดพริกด้วยพริกสุกเยอะมากๆเลยวันนี้นะคะมาแบบสวยๆตามคำเรียกร้องของคุณผู้ชมนะคะหมวกใบสวย เดรสที่ออกน่ารักน่ารักนิดนึงคนแถวนี้มองก็แบบเฮ้ยนี่บ้าเปล่าแดดก็ไม่ร้อน <laughs> ใส่หมวก ไร่พริกเล็กๆอันน่าภูมิใจของเรา สุกแดงเต็มไปหมดเลย เยอะมากๆนะคะตัดพริกครั้งนี้ ล้นตะกร้าเลยอุ้ยจะหกมีหลายเม็ดเลยนะที่แบบ เหี่ยวคาต้นนะคะนี่ ร้อนมาก หมวกเมิกกระจุยเลยนะใส่ไม่ไหวนะคะ <laughs> มันร้อนมากร้อนอบอ้าวนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูพริกขี้หนูของไทยนะคะที่ปลูกทีหลังยังไม่แดงเลยมีแดงแค่ต้นเดียวเอง มะเขือเทศเริ่มทยอยแห้งแล้วนะคะ นี่พริกขี้หนูของไทย แล้วก็มีตรงนี้อีกนะคะนี่กระเทียมกระเทียมมันขึ้นเองนะเพราะว่าตอนที่เก็บนะคะมันมีหัวเล็กๆเนาะ ที่กุ๊กไก่เคยเอาแกนมันมาปลูกนะคะลอดหูลอดตาขึ้นมาเอง ตรงนู้นก็มีนะอยู่สองสามต้น ตรงนี้หย่อมหนึ่งนี่พริกขี้หนูของไทยเรานะคะ ต้นนี้น่าสงสารมากเลยแคระเลยอะลูกเอ้ย อืมกำลังทยอยออกดอกออกเม็ดเล็กๆเต็มเลยอะ ใส่จะแดงไม่ทันหนาวเอาเก็บแช่ช่องฟรีซไว้กินนี่มีสุกต้นเดียวนะคะต้นนี้ลงก่อนเพื่อน ลูกฟิกงอมแล้ว ถึงไม่ใช่พันธุ์โปรดแต่ก็ ชอบนะคะมันก็หวาน หวานไม่จัดอมเปรี้ยวแบบเล็กๆนะ พุทราจีนลูกแม่ คือลูกเต่งขึ้นทุกวันเลย ข้างบนนี่นะคะ ก็ลูกเต่งๆขาวๆแล้ว ฮ่าฮ่า หันมาข้างหลังองุ่นสุกเยอะมาก เฮ้ยไอ้แมลงเนี้ยน่ากลัว คล้ายๆตัวอะไรนะ ตัวต่อบ้านเราอะ นี่นะคะ พันธุ์นี้แหละ ที่จะ ตัดเอาไปตากแห้งนะคะ หนักมากมากตะกร้าใบยักษ์นี่จำกันได้ไหมคะ โอ้ย เดี๋ยวจะเอาไปทำความสะอาดที่บ้านนะคะ โอ้ยชื่นใจพริกมากๆเลยนะคะ ได้มะเขือม่วงมาอีกหน่อยนึง
น้ำเย็นไหมคะ
ดีค่ะหนึ่งแก้วเต็มๆค่ะถึงบ้านแล้วนะคะร้อนมากเลย เดี๋ยวกินข้าวเช้าก่อนนะก่อนจะทำความสะอาดองุ่นนะคะ
เมื่อเช้าเนี้ยก่อนแม่ออกจากบ้านอะแล้วแม่ปล่อยกีโจไว้ในบ้านใช่ไหมรู้ไหมมัน
อ้าวจริงสิมันอยู่ในบ้านเหรอ
อืมมันอยู่ในบ้าน
แม่ไม่รู้
มันขึ้นไปหาหนูข้างบนแล้วมันก็นอนบนตรงหัวหนูเนี่ยแล้วมันก็เอาก้นนะนะมาวางบนมือหนูหนูก็ อะไรวะตัวตอนแรกหนูนึกว่าบอนนี่มันเดินขึ้นมาแบบเออมาหาอะไรที่มาเหยียบหัวหนู
ข้าวราดแกงขี้เหล็ก กับผัดเผ็ดหน่อไม้นะคะ จานนี้เอ่อ สามสิบบาทก็แล้วกัน ดีไหมลูก ถูกไปไหม
สามสิบเองเหรอ
ถูกไปใช่ไหมฝีมืออย่างแม่ ชื่นใจมากเลย มะลิพันธุ์นี้นะคะชื่อมะลิถอดนะคะหอมมากหอมแบบ รันจวนใจเหลือเกิน ทำงานทำงาน ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้มาตะกร้าหนึ่ง อันเนี้ยจะเอาไว้ตากแห้งนะ จะเป็นพันลูกกลมๆเล็กๆนะคะ แบบนี้ แล้วก็ได้องุ่น อ่อนๆมาด้วยนะคะ ในพวงเนี่ยมันมีองุ่นอ่อนๆปนมาด้วยนะ กุ๊กไก่จะลองดองดูนะคะ ในจานนี้ของพวกเราเอาไว้กินเองหน่อยหนึ่ง สองถุงนี้นะคะ เอาไว้ให้แม่สองถุงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมาล้างองุ่นแล้วก็ล้างพริกนะคะ พริกอันนี้เดี๋ยวตากแห้งทั้งหมดเลย ผลผลิตจากสวนของเรานะคะ ก็สะอาดเรียบร้อยแล้ว พร้อมตากแล้วนะคะ พริกกับองุ่น
Allora, per farla seccare questa qui, una volta la mettevano con la canne, le canne che si tagliano a giro la canna, proprio non il bambù, perché magari qui c'è anche il bambù, ma è uguale, anche il bambù va bene. Comunque messa sulle canne, stava all'aria e doveva seccare, e ci vuole diversi mesi, anche fino a dicembre.
กุ๊กไก่อยู่บนห้องใต้หลังคานะคะ เตรียมของขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว กาง ราวตากผ้าที่เคยใช้ตากลูกพลับแล้วนะคะ เดี๋ยวใช้อันนี้แหละตาก เมื่อกี้นะคะพี่มิกอธิบายว่าคนสมัยก่อนเขาทำอย่างไรนะคะ เขาจะตากกันบนห้องใต้หลังคานะคะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาหลายเดือนเลย จนถึงหน้าหนาวนะ ถึงจะกินได้นะคะหืม มาดูกันซิว่ามันจะเป็นผลสำเร็จไหมเนาะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ข้างบนนี่นะคะ เป็นที่เก็บของหลายอย่างเลย แล้วก็เป็นที่เล่นห้องเล่น เอาไว้สำหรับเล่นไว้ต่อจิ๊กซอว์ของน้ำหวานเลยนี่ ต่อเสร็จแล้ววันพีซของเขา น้ำหวานจะชอบขึ้นมาเล่นบนนี้นะคะ ทุกวัน เอามาเล่นกับแมวบ้างอะเริ่มเลย เดี๋ยวกุ๊กไก่จะใช้เชือกปอนะคะ นี่อันเก่าที่เคยตากลูกพลับไว้เอามาตาก ต้องเปิดหน้าต่างห้องใต้หลังคาไว้ด้วยนะคะ ต้องให้ลมพัดตลอดเวลา พวงเล็กก่อน นี่แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะองุ่นของเราตากเอาไว้แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยเราก็จะปิดหน้าต่าง เช้ามาก็จะเปิดแบบนี้ทุกวันนะคะ ให้เขาได้รับอากาศ พี่มิกบอกต้องรอสิ้นปีเลยนะ เดือนธันวา อ่ะ เราทิ้งไว้แบบนี้เนาะ งานสุดท้ายนะคะก็คือองุ่นดอง กุ๊กไก่จะดองแบบบ้านๆง่ายๆนะคะ ไม่ต้มน้ำเกลือนะ กะเอานะคะ เกลือ ประมาณ ช้อนโต๊ะครึ่งไม่ถึงสองช้อนโต๊ะดีนะ น้ำ ได้มาแล้วนะคะองุ่นดองทำครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ยเพราะปกติกุ๊กไก่ไม่ค่อยชอบกินของดองเนาะแต่มีติดบ้านไว้ก็ดีนานๆทีนะคะ เดี๋ยวไว้สักอาทิตย์หนึ่งเราค่อยมาดูกัน เสร็จหมดแล้วนะคะงานวันนี้ งานองุ่นซะเยอะเลย ขอกินองุ่นปิดท้ายหน่อย อยากแบ่งให้ทุกคนมากเลยอ่ะ ตัดแจกนะคะ องุ่นพวกนี้ทำเป็นองุ่นตากแห้งไม่ได้นะ ต้องใช้ลูกเล็กๆนะคะ หวานมากด้วยองุ่นปีนี้ เอาล่ะลาคุณผู้ชมไปก่อน <laughs> พริก เอาไว้กินหน่อยนึงนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ